สวัสดีครับ Yongchai Channel นะครับ วันนี้เรามากำจัดปลวกนะครับ แล้วก็มดด้วยนะครับ ที่อยู่ ใต้บ้านของเรานะครับ ด้วยงบ ไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ ประมาณ 900 กว่าบาทนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ก็ เราใช้ปั๊ม submerse นะครับ ปั๊มไดโวตัวเล็กอันนี้ 1 ตัวนะครับ ตัวอันนี้ตัว 100 วัตต์นะของปั๊มกินเนาะ แล้วเราก็มียากำจัดปลวกโดยเฉพาะนะครับ นี่อันนี้กำจัดปลวก แล้วก็พวกกำจัดแมลงที่ สังเกตดูได้เลยนะ ปลวกเนาะมันเป็นสัตว์ฟันแทะเนาะ มันก็จะฆ่าได้กับสัตว์ฟันดูด สัตว์พวกปากดูดเนาะพวกหนอนพวกแมลงก็กำจัดได้กำจัดได้2แบบนะมดก็เป็นพวกใช้ฟันกัดเนาะก็กำจัดได้ ฉะนั้นถ้าเราฉีดไปใต้บ้านก็ถือว่า ถูกต้องตามที่คู่มือแนะนำเนาะอันนี้เป็น ฟิโพรนิลนะครับฟิโพรนิล SC อันนี้ของยี่ห้อหวีทองเนาะ โอเคอันนี้1ลิตรนะครับ1ลิตรนี่ 1,000 มิลลิลิตรก็คือ1ลิตรนั่นแหละราคา200บาทนะครับอันนี้ของยี่ห้อหวีทองเนาะของแท้เลยเนาะ แล้วปั๊มตัวนี้ผมซื้อมา700บาท แล้วก็ตัวนี้ ผมจะเอามาตวงเนาะ อันนี้145 45 ซีซีหรือ145มิลลิลิตรนั่นเองเนาะอันนี้ 1,000 ซีซี145 ซีซี กับถังน้ำ นี่ถังน้ำนี่เอาไว้ ผสมสารลงในถังน้ำนี้ อันนี้ถังน้ำเนี่ย100 ลิตรเนาะ100 ลิตรโอเคแล้วเราก็ต่อขาออกเนี่ยครับต่อขาออกมา ไปเข้าไปที่ใต้บ้านของเรานะครับใต้บ้านของเราเนี่ยมันก็จะมี ท่อ PE อย่างเงี้ยครับเห็นไหมท่อ PE เนี่ย ท่อ PE เนี่ยของผมมันสั้นเนาะผมก็เลยต่อท่อไอตัวข้อต่อท่อเนี่ยต่อตรงขึ้นมา แล้วตัวนี้พอต่อตรงมามันก็จะเบียดนะผมก็เลยใส่90แทนนะอันนี้ก็ปรับได้ ปรับได้ ปรับได้อันนี้ก็ปรับได้ปรับได้หมดเลยแล้วก็ใช้ตัว connector นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็รัดเลยตอนนี้ก็เสียบเข้าไปแล้วก็รัดเลยเหมือนกัน ก็แน่นดีก็มีหยดนิดหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่ซีลเนาะแต่ว่ามันก็ถือว่าอัดได้ ทีนี้ก็ในระบบเนาะก็จะมี4ท่อนะสำหรับบ้านผมเนาะสำหรับบ้านเพื่อนๆมีกี่ท่อก็ จัดไปได้เลยเหมือนกันเลย ก็1 2 3 4ทีนี้พอเราผสมน้ำเสร็จแล้ว น้ำยาเนี่ยนะครับน้ำยา ผสมน้ำยาเนี่ยเสร็จแล้วเราก็เอาปั๊มนะครับจุ่มลงไป จุ่มลงไปในนี้ เดี๋ยวจุ่มให้ดูเลย นี่ จุ่มลงไปอย่างนี้ จุ่มลงไปเลย จุ่มลงไปให้มันลงไปให้สุดเลยโอเค จุ่มลงไปให้สุด แล้วเราก็ตวงน้ำยา การตวงน้ำยานะครับ น้ำยาตัวนี้ น้ำยาเนี่ยเมื่อกี้เราใส่ถังนี้นะครับ100 ลิตร การผสมฆ่าปลวกที่พอดีนะครับก็ใส่ขวดเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยนะครับ ใส่น้ำยา2ขวด2ขวดนี้ ต่อน้ำ100 ลิตร โอเคไหมเกือบเกือบเต็มก็ได้ประมาณคอขวดประมาณนี้ครับ2รอบเนาะ2ขวดต่อ1ถัง แล้วก็ฉีดซ้ำอย่างเงี้ยทุกๆ1ปีนะครับ ก็บ้านเราก็จะไม่มีปลวกมากวนแล้ว แล้วเราก็สามารถทำได้เองด้วยซึ่ง มันถูกมากเลยนะ เพราะว่าถ้าเราไปจ้างช่างข้างนอกเนี่ยก็อาจจะ 6-7,000 บาทนะครับแต่ถ้าเราทำเองเนี่ย เราซื้อแค่น้ำยาตัวนี้ครับ200กว่าบาทไอตัวปั๊มอ่ะเราก็ใช้ได้ตั้งหลายรอบตัวถังก็ใช้ได้ตั้งหลายรอบถ้าเรามีถังอยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อเลย ครับก็เท่านี้นะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหน สงสัยหรือมีคำถามอะไร ก็เม้นถามกันมาได้เลย ก็ถ้าตอบได้ผมก็จะตอบนะครับตอบไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะ ไปหาคำตอบมาให้นะครับแล้วก็ถ้าชอบถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe กันมาได้เลยนะครับผม ก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณครับ